ญาติลงไปวิทานนะ พี่ไปหน่อยเดี๋ยวมันเคาะไม่ได้เออพอแล้วพี่ก้มก้มเยอะๆนะเออ ว่าพี่เป็นอะไรนี่ไม่ได้บอกเลยนะ
เป็นปวดข้างหลังเนี่ยค่ะแล้วก็เข่า
อ้าว
แล้วก็เป็นเหมือนรองช้
อ้าวอธิษฐานเลยนะเคาะทั้งตัวนะ
ำค่ะ
เสกให้ทั้งตัวแล้วนะ ไปไปหน่อย เออ อธิษฐานเอานะ นี่ไปทำสักสามร้อยนะ อุทิศงูมดปวกปลาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดแล้วก็ผีใจโหงด้วย พญานาคดำ แล้วก็แมวด้วย เอ้าเดินเลยพี่ผู้หญิง เดินก่อนเราอย่าเพิ่งเดิน เราละเดิน นี่แหละคนเนี้ยเดิน เดินเราเนี่ยละเดินเออเราอยู่ เออ เราเดินเองนี่เห็นไหมล่ะ เออเดินก้าวเลย ดีไหม
เจ็บปวดข้างตรงส้น
เอออ่ะนะยืนนะยืนยืนพ่อ อ้าวเดินดูเป็นยังไง
ก็มีเจ็บหน้าอก
เออเดินก่อน
มีอะไรมีอะไรไอเนี่ยในในในตู้ก็มี
เป็นไง
ไม่ค่อยเจ็บอะค่ะ
ไม่เจ็บแล้วนะดีแล้ว
แล้วก็ตรงนี้เจ็บหน้าอก
เดี๋ยวขาหลังมา
มีไก่บดอยู่อ่ะดูดู
อ้าวเดินดูซิลงไหม อ้าวสัมภาษณ์นะศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วสัมภาษณ์หน่อย
ประมาณแปดสิบอะค่ะ
เออทำบุญเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยได้ไหม
ได้
วัดไหนก็ได้นะพี่นะ
ค่ะ
อุทิศเจ้ากรรมทั้งหมดเลยนะที่จดไว้ให้
เทน้ำส้มเทใส่เลยใส่หม้อเลย
อ้าว
เทใส่หม้อไปเลย
ดีแล้วนะ
อาการเป็นยังไงบ้างคนนี้
พูดไม่ชัดแล้วก็เหมือนจำอะไรไม่ค่อยได้ค่ะ
อืม มีแต่ผีสิงก็อ่วมเหมือน
ใช่
<laughs> เยอะเกิน
ใช่
อืมกำลังเคาะให้ออกอยู่นี่
หลวงพ่อบอกค่ะ
ฮะ
หลวงพ่อบอก
หลวงพ่อบอกใช่ไหม
ที่
เออผีเยอะ
ที่ไก่น้อยหลวงพ่อบอกว่าเอาไม่ออกด้วย
ฮะ
เอาไม่ออกด้วย
ใครนะ
หลวงพ่อบอกเอาไม่ออก
หลวงพ่อเอาไม่ออก
ใช่
แล้วมาหาผมผมจะเอาออกไหม <laughs> เออแล้วทำไมถึงมานะ
ดูใน YouTube
คิดว่าเอาออกไหม
ออกค่ะ
ยืนตรงๆเอาขวาน
ยืน
ขวานเอาขวานไล่ผี ไล่เสศาสตร์ไล่ไปเกิดแล้วดีไหม ไล่ผีไปเกิดแล้ว ผีนั้นมันอยู่ในตัว อ้าวลองเดินดูสิ ลงไหมเออ
แล้วจะพูดดีขึ้นไหมคะ
ลองพูดดูสิ
พูดดูสิ ดีขึ้นไหม
สวดมนต์ได้นะแข็งเหมือนกัน
ลิ้นแข็ง
ไป เอออ้าวยืดหยุด หยุด อ้าวพูดตามนะ พูดตามนะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
นับไปเรื่อยๆสิบเอ็ดสิบสองนับไปเรื่อยๆดิ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอ้ยนี่มันยิ่งกว่าพูดดีแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วเนี่ย กูจะพูดไปหยุดเลยดิ <laughs> เอาศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ยัง ประมาณเจ็ดสิบค่ะ
เท่าไหร่แล้วนะ
เจ็ดสิบ
เออใช้ได้แล้วไปทำบุญนะ ว่างๆแวะมาซ้ำได้นะ
ค่ะ
ซ้ำได้ตลอดชีวิตเลยนะ
แล้วเป็นไงถึงที่
เออ อะไรนะ
ให้พูดชัดขึ้น
ดีแล้วนี่ก็ไปทำบุญก่อน เออทำบุญนี่แล้วก็ชัดขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะ มีแล้วดีแล้ว ผีก็ออกไปแล้ว
ยังแล้ว
นะ
ล็อก
จับดิอ่ะ ใช่ ไม่เป็นไรอ่ะ
อืม
อ่ะความ
ซึ่งนี่
เอ๊ะเคยมาแล้วป่ะเนี่ย
ไม่เคยเลยค่ะครั้งแรก
ดีแล้ว
เออ
หลงเลยอะ
ไม่ต้อง
อ้าวกำดูสิ
ที่นี่
เป็นไง
นี่
บริการถึงที่เลยอย่างเดียว
ดีขึ้นไหม
ในนี้
บริการถึงที่เลย
เป็นครั้งนี้เหรอ เออมา
พี่ ไหน ถามข้างในยัง
พี่เล่น
เขาเขาไม่ไปเขาไม่ไป
ดูหัวดิแล้วใครจะไปกับพี่อะ
อืมไม่มีแล้วนะ
แล้วใครจะไปกับพี่อะหัวแตก
ดีขึ้นไหม
ไม่เขาไม่เอาเราไปด้วยเขาไปกันเองกับสาว ไม่ชวนเราไป ไปเองไปดู ไม่ชวนเราด้วย
อืม แต่ดีกว่าเดิมใช้ได้แล้ว อย่าไปทำมันมาก
เราค่อยๆเป็นค่อยๆ
อืมค่อยๆเป็นค่อยๆไป
มันไม่หายขึ้นมาหรอก
ไม่รู้เดิน
อืม
เดินเอียง
คิดไปเองไงผีมันออกไปแล้วไง ที่ตอนก่อนมันเอียงตอนนี้มันไม่มีแล้ว เออเดินดูสิโล่งไหมถูกใจไหม
ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมมึนหัวไหม
เดินตรงนู่นเดินตรงนะเดินตรงล็อกนะ เออเอาล็อกเลยเออเดินไป เดินไม่ดีเนี่ยล็อก อ่าเดินมาหาผม เดินก้าวยาวไว้ ดีถ้าไม่เอียงแล้วเนี่ยเดินตรงล็อกไปใหม่อ้าวอีกรอบเดียวนะ เออเห็นไหม ไม่มีอะไรแล้วไปทำบุญอย่างเดียวนะเออ
ปวดมือส่งหาใคร
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มึนมึนก็ต้องไปทำบุญ
ที่ปวด
มันปวดหรือเปล่าล่ะ อ่าตรงไหน
ช่วง
เอ้ากอดอก อ่าเป็นไงหายปวดยัง
ค่ะค่ะ
หายแล้วนะโชคดีนะเอาสัมภาษณ์หน่อยสิศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบค่ะ
เออ
ค่ะ
รวยนะรวยรวยรวยโชคดีนะเรามาเที่ยวไหม
ค่ะ
เออเดี๋ยวแบ่งแบ่ง